Vietnam ตั้งเป้าจะเป็นประเทศระบบสังคมสองภาษา ภายในเวลาอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ทุกคนทุกชนชั้น ทุกระดับการศึกษาจะต้องพูดทั้งภาษา Vietnam และภาษาอังกฤษได้ในระดับที่ดีใช้สื่อสารในชีวิตประจำวัน เพื่อที่จะยกระดับพัฒนาคุณภาพของแรงงาน และคุณภาพของประชากร การเปลี่ยนแปลงทางสังคมของ Vietnam ในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่า Vietnam ต้องการที่จะให้ตัวเองนั้นกลายเป็นแหล่งดึงดูดเม็ดเงินการลงทุนจากต่างชาติ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมหรือว่าธุรกิจระดับสูง และการยกระดับพัฒนาแรงงานของ Vietnam ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นไป โดยเฉพาะในด้านของภาษา ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่การไปบีบให้เด็กนักเรียนนักศึกษาจะต้องพัฒนาตัวเองเท่านั้น แต่บุคลากรทางการศึกษาอย่างครูบาอาจารย์ ก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปด้วย เป้าหมายของ Vietnam นั้นที่จะเปลี่ยนแปลงให้เป็นสังคมสองภาษาจะเกิดขึ้นได้จริงมากน้อยขนาดไหน กระบวนการของเขาจะเป็นอย่างไร และจะไปถึงเป้าได้อย่างที่ต้องการจริงหรือไม่ เรื่องนี้เราจะมาเล่ากันอย่างละเอียดใน Global Watch ครับ หลังจากที่รัฐบาล Vietnam นะครับมีการประกาศนโยบายว่า Vietnam จะต้องใช้สองภาษาก็คือภาษา Vietnam ซึ่งก็เป็นภาษาท้องถิ่นแล้วก็ภาษาราชการอยู่แล้ว กับอีกหนึ่งภาษาคือภาษาอังกฤษ แม้ว่าจะไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่าจะเป็นภาษาราชการด้วยหรือไม่ แต่รัฐบาล Vietnam มีนโยบายในการที่จะทำให้ Vietnam มีระบบสังคมสองภาษา เพื่อที่จะให้ Vietnam นั้นสามารถที่จะกลายเป็นประเทศสองภาษาภายในปี สองพันสี่สิบห้า หรือว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า โดยนโยบายดังกล่าวนะครับก็เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพประชากรครับและเป็นการดึงดูดเม็ดเงินการลงทุนจากธุรกิจอุตสาหกรรม หรือว่าภาคบริการต่างๆที่ต้องการ ทักษะทางภาษาอังกฤษที่สูงขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มของแรงงาน แน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นแรงกระเพื่อมพอสมควรนะครับ เพราะจากข้อมูลสถิติต่างๆของ Vietnam ในปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่า Vietnam มีการพัฒนาก้าวกระโดดในหลายๆด้านจริงๆ และในหลายๆนโยบายนั้นเขาก็มีความพยายามอย่างจริงจังในการที่จะไปให้ถึงณจุดที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ Vietnam นะครับจะต้องการที่จะให้ประชาชนทุกคนทุกกลุ่มทุกชนชั้นเนี่ยต้องใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้ในระดับดี ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่าและก็มีคุณค่าอย่างมากครับในการยกระดับการพัฒนาประเทศตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะหลังจากที่ผ่านพ้นยุคสงคราม Vietnam ซึ่งสิ่งที่ Vietnam ให้ความสำคัญก็คือระบบการศึกษานั่นเองที่ถือว่าเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาชาติของ Vietnam แต่ก่อนที่จะเร่งพัฒนาแค่เด็กนักเรียนนักศึกษาอยู่ฝ่ายเดียวนะครับอย่างที่บอกไปก็คือคุณครูอาจารย์ผู้สอนรวมถึงผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาในระบบการศึกษาก็ต้องพัฒนาตัวเองตามไปด้วยหรือต้องพัฒนาให้เก่งขึ้นไปด้วยครับเพื่อที่จะได้นำความรู้ความสามารถเนี่ยไปสอนเด็กพูดง่ายๆก็คือครูต้องเก่งก่อนก่อนที่จะไปสอนเด็กให้เก่งนั่นเองและต้องผ่านการทดสอบด้านภาษาไม่ว่าจะเป็นวิชาใดก็ตามไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษเท่านั้น นโยบายดังกล่าวนะครับที่ทางรัฐบาลของเวียดนามประกาศออกมาตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น โดยโฟกัสไปที่เมืองที่ใหญ่ที่สุด และก็เป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดของเวียดนามอย่างนครโฮจิมินห์ ซึ่งตอนนี้นะครับทางด้านของกรมการศึกษาและการฝึกอบรมนครโฮจิมินห์ก็ได้มีการจัดการให้ครูอาจารย์ทั้งหมดที่สอนในระดับประถมศึกษา แล้วก็มัธยมศึกษาทั่วเมืองเนี่ยกว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน คน ซึ่งกรมเนี่ยได้มีการจัดการสอบวิชาภาษาอังกฤษใหม่ทั้งหมดครับ แม้ว่าจะไม่ได้รับผิดชอบในเรื่องการสอนวิชาภาษาอังกฤษก็ตาม ครูไม่ว่าจะเป็นการสอนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์สังคมศึกษา หรือวิชาอื่นก็ต้องสอบภาษาอังกฤษเช่นเดียวกัน โดยคุณครูนะครับจะทำแบบทดสอบเป็นเวลา เก้าสิบ นาที เพื่อประเมินทักษะการฟัง การอ่าน การเขียนภาษาอังกฤษ การประเมินเนี่ยจะเป็นไปตามมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ หรือว่า Common European Framework of Reference for Languages นะครับ ที่เป็นมาตรฐานภาษาอังกฤษของยุโรป ซึ่งแบบทดสอบนี้เนี่ยได้รับการออกแบบแล้วก็มีมาตรฐานโดยใช้มาตรฐานของ Cambridge นะครับ Assignment English เทียบเท่ากับการสอบวัดระดับสากลไม่ว่าจะเป็นทั้ง TOEFL หรือว่า ไอ เอล โดยการสอบเนี่ยได้เริ่มไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนจนถึง ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา เพื่อให้มั่นใจว่าครูผู้สอนจะมีองค์ความรู้มากเพียงพอ และสามารถยกระดับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนทั่วเมืองได้อย่างแม่นยำ จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่เพียงแค่นครโฮจิมินห์เท่านั้นนะครับที่เริ่มมีการสอบวัดผลทางภาษาอังกฤษของครูบาอาจารย์ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการทดสอบคล้ายๆกันนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้มาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ ก็ตาม แต่ว่าการสอบเหล่านี้เนี่ยก็ใช้มาตรฐานระดับสากล โดยที่กรุงฮานอยและก็เมืองงออันนะครับ มีการวัดความชำนาญของครูผ่านการทดสอบทางภาษาที่เป็นระดับสากล ไม่ว่าจะเป็นการสอบ ไอ เอล หรือว่าการสอบโทอีกแล้ว สำหรับการสอบความรู้ด้านภาษาอังกฤษของครูในโฮจิมินห์นะครับ ทางด้านของโฮตันมิน หัวหน้าสำนักงานกรมการศึกษาและการฝึกอบรมนครโฮจิมินห์ก็ให้ข้อมูลนะครับว่า การสำรวจนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่ต้องการเก็บข้อมูลในเชิงลึก เพื่อประเมินว่านครโฮจิมินห์ซึ่งถือว่าเป็นเมืองใหญ่เมืองเศรษฐกิจและเมืองสำคัญของประเทศเวียดนามเนี่ยมีความสามารถเพียงพอในการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาที่สองในโรงเรียนได้หรือไม่ จึงจำเป็นนะครับต้องมีการสอบวัดประเมินผลในการดำเนินงานของครูบาอาจารย์ ว่าครูบาอาจารย์มีความพร้อมและสามารถที่จะดำเนินการตามนโยบายได้จริงหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างบทเรียนภาษาอังกฤษที่ใช้ในการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมที่เป็นภาษาอังกฤษ หรือแม้กระทั่งมุมมองแบบองค์รวมเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ เพื่อที่จะนำมาใช้ในการประเมินเพื่อให้คุณครูนั้นสามารถพัฒนาตัวเองในด้านภาษาให้สอดรับกับนโยบายของภาครัฐได้ การสำรวจดังกล่าวนะครับได้มีการวางแผนอย่างเหมาะสม แล้วก็ครูระดับประถมระดับมัธยมศึกษาตอนต้นตอนปลายทุกคนก็ต้องมีส่วนร่วมนะครับแต่ว่าหลายคนกังวลว่าเอ๊ะการสอบวัดผลในครั้งนี้เนี่ยจะมีการใช้เป็นเกณฑ์ในการประเมินในการปรับขึ้นเงินเดือน ตัดเงินเดือน หรือว่าการขยับวิทยาฐานะของครูหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วนะครับทางด้านของนครโฮจิมินห์เขาบอกว่าไม่ได้มีผลนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการประเมินในวิชาชีพเนาะแต่เพื่อเป็นการที่จะทำให้ทางรัฐบาลหรือว่าทางหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยรู้ว่าระดับภาษาของครูนั้นดีมากเพียงพอในการที่จะเข้าสู่นโยบายนี้หรือเปล่า หรือว่าจะต้องมีการปรับปรุง หรือต้องมีการเรียนเพิ่มเรียนเสริมเติมหลักสูตรต่างๆ เพื่อให้ครูนั้นมีความพร้อมมากที่สุดพูดง่ายคือไม่ได้มีผลต่อการประเมินเงินเดือน หรือว่าการประเมินในเรื่องของการทำงานหรือ performance การทำงาน แต่เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลครับเอาไว้สำหรับการพัฒนาหลักสูตร ให้สอดคล้องกับการเรียนการสอนและสอดคล้องกับตัวครู หรือทำให้คุณครูนั้นสามารถที่จะยกระดับพัฒนาศักยภาพด้านภาษาของตัวเองได้พูดง่ายคือไม่ได้กดดันเรื่อง performance การทำงานหรือว่ารายได้ของครู แต่จะช่วยในการทำให้ระดับการพัฒนาภาษาอังกฤษของโรงเรียนในประเทศ Vietnam หรือว่าในนครโฮจิมินห์เนี่ยดีขึ้นโดยใช้ครูเป็นศูนย์กลางก่อน โดยนโยบายดังกล่าวนะครับเป็นนโยบายที่มาจากส่วนกลางหรือว่ามาจากทางกระทรวงศึกษานะครับซึ่งทางด้านของฟาร์มงอกเตืองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและการฝึกอบรมของ Vietnam เนี่ยได้มีการประกาศนโยบายโครงการระดับชาติที่ต้องการตั้งเป้าหมายให้นักเรียนทุกคนใน Vietnam ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองในการเรียนการสอนหนังสือภายในโรงเรียนซึ่งระยะสั้นเนี่ยคือภายในปี สองพันสามสิบห้า ที่จะใช้ภาษาอังกฤษควบคู่ไปกับภาษา Vietnam ในการเรียนการสอนซึ่งภาษาอังกฤษจะไม่ใช่วิชาแค่การเรียนในวิชาภาษาต่างประเทศหรือว่าชั่วโมงเรียนภาษาอังกฤษเท่านั้นแต่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนวิชาอื่นๆด้วยเช่นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์หรือแม้แต่วิชาประวัติศาสตร์ครับที่จะถูกสอนเป็นภาษาอังกฤษนอกจากนี้นักเรียนก็จะต้องสื่อสารพูดคุยเป็นภาษาอังกฤษระหว่างอยู่ภายในโรงเรียน ทั้งนี้นะครับทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาเนี่ยมีการเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเรียนรู้ในเรื่องของวิชาภาษาต่างประเทศนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการนำมาสู่การปรับปรุงบริบททางการศึกษาของ Vietnam ครับโดยจัดระดับความสำคัญของการพัฒนาเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่มีประสิทธิภาพการพัฒนาทรัพยากรของครูอาจารย์ให้สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของภาษามีการฝึกอบรมคุณครูนะครับมีความร่วมมือระหว่างประเทศแล้วก็การลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานที่เหมาะสมแก่การพัฒนาประเทศและการมีส่วนร่วมทางสังคมอย่างจริงจังเพื่อให้มั่นใจว่าโครงการนี้จะสำเร็จมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพสูงนั่นเอง ถ้าหากว่าไปดูตั้งแต่ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ มีนักเรียนมากกว่า สองจุดเก้า ล้านคน หรือว่า สอง ใน สาม ของจำนวนนักเรียนทั้งประเทศ ได้พัฒนาระดับภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นอย่างมาก จากการเรียนการสอนภาษาอังกฤษตลอดช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ภายใต้โครงการของกระทรวงศึกษาที่สนับสนุนให้เรียนเป็นภาษาอังกฤษในโรงเรียนอย่างกว้างขวางตั้งแต่ปี สองพันแปด เป้าหมายของเวียดนามก็คือต้องการให้นักเรียนบรรลุความสามารถทางภาษาในระดับที่ สาม ครับ ในกรอบการศึกษาภาษาต่างประเทศของเวียดนามที่มีอยู่ด้วยกัน หก ระดับ หรือเทียบเท่ากับระดับ บี หนึ่ง ครับ ใน Common European Framework of Reference for Languages หรือว่า ซี อี เอฟ อาร์ ซึ่งหมายความว่าผู้เรียนเนี่ยจะสามารถใช้ภาษาในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน สามารถจัดการกับสถานการณ์ที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ หรือว่าการใช้ภาษาขณะที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าติดต่อพูดคุยกับชาวต่างชาติได้ด้วย สำหรับเวียดนามนะครับถือว่าเป็นชาติที่มีการพัฒนาระดับภาษาอังกฤษ โดยวัดจากดัชนีความสามารถทางภาษาอังกฤษหรือว่า อี เอฟ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเผยแพร่เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาพบนะครับว่า เวียดนามนั้นมีอันดับการใช้ภาษาอังกฤษอยู่ในอันดับที่ สี่ ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ รองจากสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ แล้วก็มาเลเซีย ซึ่งแน่นอนสูงกว่าอินโดนีเซีย สูงกว่าเมียนมา แล้วก็กัมพูชา รวมถึงทั้งไทยอีกด้วยนะครับซึ่งการจัดอันดับนี้อยู่ในประเทศในกลุ่มประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษที่ไม่ได้เป็นภาษาแม่ แต่ว่าเป็นกลุ่มประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก หรือว่าใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร ซึ่งไทยนะครับอยู่ในอันดับที่ค่อนข้างใช้ภาษาอังกฤษได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนประเทศถึง หนึ่งร้อยสิบหก ประเทศที่มีการวัดผล โดยประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ สำหรับโครงการนี้นะครับมีเป้าหมายในการที่จะให้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองของเวียดนามภายในปี สองพันสี่สิบห้า ครับ โรงเรียนไม่ว่าตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัยจะต้องสอนเป็นภาษาอังกฤษควบคู่กับภาษาเวียดนามแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และขยายไปยังสถานรับเลี้ยงเด็กแล้วก็โรงเรียนทุกระดับชั้นอีกด้วย นอกจากนี้ครับมหาวิทยาลัยทุกแห่งเนี่ยจะนำเกณฑ์การวัดระดับทางภาษาระดับ สี่ ห้า และ หก มาใช้ในขณะที่สถาบันฝึกอาชีพทั้งหมดรวมถึงหลักสูตรภาษาอังกฤษที่เน้นเพื่อการอาชีพ ก็จะต้องนำภาษาอังกฤษเข้ามาใช้ในการเรียนการสอนอีกด้วย โดยระยะแรกนะครับ เวียดนามเนี่ยตั้งเป้าเอาไว้ว่าหลักสูตรนี้เนี่ยจะต้องสำเร็จแล้วก็เริ่มดำเนินการอย่างจริงจังภายในปี สองพันสามสิบ และภายในปี สองพันสามสิบห้า โรงเรียนมาตรฐานต่างๆ ก็จะต้องเริ่มใช้ และภายในปี สองพันสี่สิบห้า คนเวียดนามจะต้องใช้ภาษาอังกฤษได้ในระดับดี การเรียนการสอนทุกระดับชั้น จะต้องใช้ภาษาอังกฤษควบคู่กับภาษาเวียดนามแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือประเทศเวียดนามครับที่พยายามที่จะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับซึ่งถือว่าในปัจจุบันเนี่ยเวียดนามถือว่ามีแรงงานกลุ่มหนุ่มสาวค่อนข้างมากเลยทีเดียว แล้วก็ถือว่าเป็นแรงขับเคลื่อนประเทศที่ค่อนข้างสำคัญในปัจจุบันเพราะว่าเศรษฐกิจของเวียดนามที่เติบโตก็มาจากการลงทุนจากต่างชาติ แน่นอนนะครับว่าเมื่อต่างชาติเข้ามาลงทุน หลายฝ่ายเองก็มองว่าเขาเข้ามาด้วยแรงงานราคาถูก เข้ามาด้วยธุรกิจพื้นฐาน แต่ปัจจุบันถ้าหากว่าจะแข่งขันบนเวทีโลกได้เนี่ยธุรกิจหรือว่าเทคโนโลยีหรือว่าอุตสาหกรรมต้องเป็นระดับสูง แน่นอนว่าการรองรับอุตสาหกรรมระดับสูง การพัฒนาคุณภาพประชากรเป็นสิ่งสำคัญ คุณภาพแรงงานเป็นสิ่งสำคัญ และสิ่งที่จะเป็นเหมือนหน้าต่างในการเปิดไปสู่การเรียนรู้หรือว่ามีความรู้มากขึ้นก็คือภาษานั่นเอง และภาษาอังกฤษก็ถือว่าเป็นภาษากลางที่คนทั่วโลกใช้ที่ทำให้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่บางทีภาษาท้องถิ่นอาจจะเข้าไม่ถึงและเปิดโลกกว้าง เปิดตัวเอง เปิดศักยภาพตัวเอง ให้สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้มากเกินกว่าขีดจำกัดที่มีอยู่ในปัจจุบัน และประเทศไทยเราล่ะครับ ปัจจุบันนี้เราใช้ภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กจนโต หลายคนยังไม่สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ ยังพูดไม่ถูก กังวลเรื่องแกรมมาและไม่สามารถติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยได้อย่างเป็นกิจจลักษณะ เราเดินทางมาถูกทางแล้วจริงหรือเปล่าสำหรับทักษะภาษาอังกฤษของเรา หรือจริงๆแล้วเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดมาตั้งแต่ต้น จนทำให้ปัจจุบันคนไทยส่วนใหญ่ยังคงไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ ในระดับการสื่อสารที่ดี และสามารถแข่งขันในเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยี หรือภาคธุรกิจต่างๆ ได้ แม้แต่ประเทศเราจะเป็นประเทศที่ต้องพึ่งพาการท่องเที่ยว แต่ว่าภาษาที่เป็นภาษาต่างประเทศ ส่วนใหญ่เรายังใช้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก และก็เป็นผลทำให้พัฒนาศักยภาพของบุคลากรหรือว่าแรงงาน หรือว่าคุณภาพของประชากรของเรานั้นไม่เติบโตไปมากกว่านี้ นี่อาจจะเป็นหนึ่งในบทเรียนที่เราจะต้องเรียนรู้และพัฒนาจริงจังได้แล้วเกี่ยวกับการศึกษาของไทย โดยเฉพาะภาษาต่างประเทศหรือเปล่านั่นเองครับ นี่ก็คือทั้งหมดของ Global Watch ใน อี พี นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเรานะครับ ผ่านช่องทางของ Reporter Journey ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok หรือช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งตอนนี้เรากำลังที่จะมีการพัฒนาแพลตฟอร์มใหม่ๆ เพิ่มเติมครับสำหรับ Reporter Journey อย่างไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ กดกระดิ่งด้วยฮะเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคอนเทนต์ใหม่มา คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ